กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพ่อกับช่องสาวสาว in Sweden ย้ำมาโชว์ให้อีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนเมื่อนี้สาวละหน่อยได้อาหารแซ่บๆมาฝากทุกคนอีกแล้ว ถอดแว่นตาก่อนนะจ๊ะเนาะ สันมันมองไกลบ่ได้นะจ๊ะเนาะ แกงเผ็ดน่องไก่ แน่ลืมแล้ว <laughs> อีหยังเหลือ หน่อไม้ส้มนะจ๊ะเนาะหน่อไม้ส้มเนื้อสับจ้ะทุกคนจ๋ากับนี่นะจ๊ะนะลูกจิ้นนะจ๊ะนะ ลูกสิ้นปลาจ้ะทุกคนจ๋ากับแคบหมูนะจ๊ะนะมา มาออนไลน์กันห้างนะจ๊ะนะทุกคนจ๋าแซ่บไปน้ำกันนะจ๊ะนะบางเที่ยบางคราวก็ลืมลืมว่าเขาเฮ็ดอีหยังแน่เขาจะกินอีหยังแน่ก็ลืมลืมจ้ะทุกคนจ๋า <laughs> หยิบหยิบน้ำกัน โอ้ย หิว มา อืม อืมตูด ตูดเขาตูดเขา อืมมาจ้ะ คุณน่ะ เทจวกลงไปเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องแค่จ้ะพี่น้องจ้ะ ขาบแรกแหกมัน ว้าว โอ้ย นี่แหละจ้ะของแซ่บนะจ๊ะเนาะสัตว์มือจ้ะพี่น้อง อืม อืม เฮีย นี่ ว้าว แซ่บ อืม อืม ว้าว อืม เผ็ด โอเคจ้ะทุกคนจ๋ากราบขอบบุญและขอบคุณมากมายนะจ๊ะนะ เขามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden ยามมาโชว์ไห้นะจ๊ะเนาะโอ้ยอิ่มนะจ๊ะเนาะโอ้ท้องยี่แตกจ้ะทุกคนจ้ะไปแล้วนะจ๊ะเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ <laughs> สวัสดีจ้า อืมบ๊ายบายนะจ๊ะเนาะบ๊ายบายจ้าสวัสดีนะจ๊ะเนาะบ๊ายบายจ้า